ทนาย
นง
นง
นงนะสิครับ
สู้
สู้ๆนะสิ
ไอ้นงมีนงสู้ๆด้วย
อันนี้เราเป็นการแถลงการพิเศษนะครับ
แถลงการด้วยโอ้ย
แถลงการพิเศษของของของกลุ่มของพวกเรานะที่
ๆกลุ่มก่อการ
ที่จะเดินทางไปในวันที่แปดนี้นะครับ วันนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี มาฟังนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกเราทำคอนเทนต์กัน หรือว่าอะไรกันนะครับ เราทำกันทำมันจริง แล้วก็อ่าอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ่าฟังไปด้วยกัน อยากให้ฟังดีไปด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่านะ ก็จะสอบถามทนายว่า วันที่แปดนี้ชัวร์เนาะ
ชัวร์ๆครับเดินทางวันที่แปดเช้า
อืม
แล้วก็ถึงถึงนู่นประมาณบ่ายๆเนาะ
อืม
บ่ายๆเราก็พักก่อนใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไร
ครับ ใช่ครับ
รู้สึกว่าทางฝ่ายปปงก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันหรือไงหรือเราไม่พูดถึง
ไม่พูดถึงงั้นเดี๋ยวเราก็คุยหลังไมค์
ไม่พูดถึงนะ หลังใหม่เนาะ <laughs> เออเราคือเราจะไปถึงประมาณบ่ายวันที่แปด
เออ <laughs> แล้วก็พัก
ก็พักวันที่เก้าก็ไปทำงาน
อืม
แล้วก็กลับมาพักอีก
อืม
เพราะว่าเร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 านัดดวลแก้วเลย
นัด นัดกันไปหลายคน
<laughs> เรานัดกับพวกเราเนาะเพราะว่า
<laughs> เออ
พวกคนคนรักลุงพล
บางทีนี่บางทีเราอาจจะไม่เห็นหน้ากันเลยก็ได้เห็นแต่คลิปใช่ไหม
ใช่
ครับ
เออมาเจอกันบ้างเนาะ
เหมือนสุเทพสอดอย่างนี้เราก็ไม่โอกาสได้เห็น
อืมแล้วก็อิสระอะไรแบบนี้
ใครที่อยู่แถวนั้นเนาะ
อิสระก็คงมาอยู่แล้วเนาะอิสระนี่
มามาครับ
แล้วก็อาจจะ
อืม คุณหมวยนิดด้วยนะ
วันนี้ก็มาอยู่แล้วเพราะว่า
คิดถึงนะอยากคุย
อืม
เขาเขาอยู่ใกล้กันเนาะ
อยากเจอกัน
อยู่ด้วยกัน
เออแต่แล้วก็ถ้าเผื่อพี่นิทัศน์เขาอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะเชิญพี่นิทัศน์มา
เออ
มาร่วมพบปะพูดคุยกันเนาะเพราะว่า
เออ เออ ก็ดี
อ่า
เรามีแนวคิดอะไรบางครั้งนี่ถ้าเรา พิมพ์ ส่งหรือโทรศัพท์เนี่ยจะไม่ไม่ต่อเนื่องเหมือนกับเราพูดกันนั่งพูด
ครับ
ค่ะ
กัน
ครับ
ครับผม
แล้วอ่า อ่า ทนายพูดอะไรให้ เอฟ ซี สบายใจหน่อย
ก็ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะลุยแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เหรอ
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อ่
เหลือแค่คลิป
เดี๋ยว นี่ว่าไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่ศาลไม่มีเพราะว่า
า ครับ
เอ่อศาลของเราเลื่อนเนาะ
เลื่อน
ของเราเลื่อนนี่ของเราเลื่อนนี่ก็คือเลื่อนจาก ปกติมีวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยศาลศาลมุกดาหาร
อืม
เขาก็เลื่อนไปนู่นเลยเนาะไป
มกราเลย
มกราเลยเพราะฉะนั้นนี่พรุ่งนี้เราก็ว่างได้กลับไปเคลียร์เรื่องคลิปเรื่องเอ่อการพิมพ์อะไรให้เรียบร้อย
สี่ห้าหกเลย ครับ
วันที่แปดนี่คือไม่ได้ทำเพิ่มละ
อืม
มีแต่ไปยื่นอย่างเดียว
ครับ
ก็ก็น่าจะจบ
เดินทาง
เอฟ ซี ที่เอาใจช่วยก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ เอ่อเราก็ทำไปตามหน้าที่เนาะตามความรู้สึกด้วยว่ารู้สึกอึดอัดไหม เราต้องอึดอัด <laughs> เราถึงทำใช่ไหมถ้าเราไม่อึดอัดไม่มีใครมายุ่งกับเรามากๆนี่
ครับ ครับ
เราก็อยู่สบายๆเนาะเพราะปกติเนี่ยศิษย์ปู่นี่ก็จะ มันอยู่ในความยังไงล่ะ เพราะว่าความสุขเนาะตอนนี้มันเป็นบั้นปลายด้วย
อืม
ที่ปู่จะเสร็จแล้ว เราส่วนมากเราก็คิดถึงเรื่องการเฉลิมฉลองเนาะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขึ้นทุกวันอย่างนี้ หนักขึ้นจนจนเหมือนกับจะหยุดหยุดไม่ให้มีวันนั้นกับพวกเรา
ครับ
ก็เลยถึงวันที่เราต้องต้องทำบ้างอะเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ ก็ไม่ได้อะไรกับใครเท่าไหร่หรอก แต่เราไปทำตามหน้าที่เนาะ
ครับ ก็วันที่แปดก็นะพี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าก็จะไปนอนที่บ้าน บ้านของผมเอง
โอ้วันวันที่แปดไปนอนที่บ้านคุณนาทีนะครับ
<coughs> วันแปดเก้านอนที่บ้านผมสองวัน
อ่ะสองสองวัน
ใช่ครับวันสิบเช้าเดินทางกลับกัน
สิบเช้าก็กลับ
ใช่ครับนายทีอ่าแล้วส่วนธนงครับ เก็บข้อมูลตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะคะ
ก็
ครับ
แล้ว
คือเป็นทีมเนาะทีมเราสามคนนี้ก็คือช่วยกันเรื่องเอกสารนะ
ใช่ค่ะ พี่อุทัยเนี่ยเพิ่นก็จะเป็นคนที่อยู่เพิ่นจะคลุกคลีกับเอ่อในเรื่องต่างๆเยอะ
ก็
ครับ
คลิปที่เพิ่นต้องการที่เป็นคลิปสำคัญที่มองว่ามันเป็นการทำให้
ก็กำลังขออยู่ขออยู่ก็
เอ่อทำให้เสีย คือเสียความรู้สึกหรือว่าเสียภาพลักษณ์ของของทนายเนี่ยเรามองอย่างนั้นพี่อุทัยเขาบอกตรงนั้นเนี่ยมันชัดเจนทั้งมีการข่มขู่ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันเขาก็ไม่ทำกันนะนะก็
อืม
ก็จะได้เอาส่วนนั้นนี่เข้าไปเพื่อที่จะให้ทางสภานี่ท่านได้ ก็คือว่าใบอนุญาตเนี่ยนะมันเป็นความมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอาชีพนี้
ครับ ครับ
ถ้าคุณทำอะไรที่ให้คนอื่นเนี่ยมองสภาเราในทางที่มันไม่ดี
ครับ
เนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็จะ มันก็จะนำผลเสียมาให้สภาใช่ไหมคะ
ครับ
โดยรวมโดยรวมเนาะ
โดยรวมด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ
แต่ถ้าเขาพิจารณาแล้วเขาบอกว่าไม่เสียมันก็เรื่องของเขานะ
อันนั้นเป็น
อืม
เราเราแค่ยื่นนะ
เรื่องของเขาแต่ว่าเราแต่ว่าเราก็มองเราก็มอง
ก็คือ เราแค่ยื่นและเสนอความเห็น
ครับ
ใช่
นะประมาณนั้น
แต่ว่าสิ่งที่มันจะ อืม ถ้าเรามันไม่ ถ้ามัน ถ้าเรานี่ในฐานะว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นทนายที่มีก็มีอายุว่าความเยอะเหมือนกัน เราก็มองดูว่า เออทำอย่างนี้นะมันกระทบ
ครับ
มาก มันภาพลักษณ์ของสภาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ก็
ครับ
แต่ว่าถ้าเรา
คือมันมันเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเรื่องนี้อ่า
อืม อ่าอันนี้มันเป็นความเห็นของทนายนะ
ความเห็น
ครับ
เราถึงได้เออเออใช่
ส่วนตัวซึ่งซึ่งเราอาจจะแนบความเห็นเราเข้าไป
อ่า มันก็ต้อง
ในคำร้องมันธรรมดาเนาะ
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนร้อง
แต่
โดยปกติผู้เสีย
ครับ
เออ
หายจะต้องร้อง แต่ตรงนี้ทนายร้อง
จำ จำกันได้ไหมครับว่าผม ผมบอกว่าจะมีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่ง
ใครนะ
ผู้ใหญ่ที่
ผู้ใหญ่ใจดี <laughs>
อ่า วันนั้นก็จะได้เจอด้วยครับ
เอาจริงเหรอ
อ่าอ่า จะได้เจอ
ใครเนาะ
เจอที่บ้านผมผมนัดไว้แล้ว
เหรอ
ครับ
เออเออ
อ่า จำได้ครับที่ผู้ใหญ่ขี่ม้าขาวมา
โอเค
เอาจริงเหรอ
อ๋
โอ้อยากรู้จังเลย
นะครับ
อ
ค่ะค่ะค่ะ
วันนั้นก็จะได้เจอกันที่บ้านผมนะครับ วันนั้นในวันนั้น
เพราะว่าเราเราจะได้คบกันคบกันครบครบชุดเลยทีนี้
ใช่อยากให้อ่า แล้วก็ยังมีทนายอีกสองท่านที่อยู่กรุงเทพที่เขาอยู่แบบเงียบๆ
เงียบ
อืม
แล้วก็ติดตามคดีลุงมาตลอด
เงียบ
เออ ดี
อ๋อ
ก็จะพบกับจะไปพูด
ดี
ก็จะแสดงว่ามีเยอะเนาะวันนั้นเนาะ
คุยกับ วันนั้นทนายที่กรุงเทพก็มีสองท่านที่ผมรู้จักก็ท่านก็
ก็ดีนะ มันมีความรู้สึกว่า
ท่านก็จะมาด้วย
อ๋อ
ควรจะเนาะ
คือวันนั้นถ้าเราไปสภาเรามีทนายไปเยอะๆเนี่ยมันอุ่นใจ
ใช่
เออใช่ใช่
เสียงเดียวทีว่าหลายเสียง
ใช่ใช่ ด
ดีกว่าหลายีเสียง
ใช่ใช่
ยิ่งทนายไปหลายคนยิ่งดี
อ๋อเขาคงจะไปหมดทุกคนละมั้ง
ใช่
ครับก็คิด
เออเอาพี่นิทัศน์ไปด้วยดิงั้น
อ่
ประมาณ
<laughs>
า
ห้าหกคนน่าจะประมาณนะ
ก็นัด นัดไปด้วยก็ดีนะ
ถ้าทนายไปเยอะมันยิ่งดี
ใช่ค่ะ
อืม
คือการที่เราหว่านแหหว่านแหต้องได้ปลา
คือถ้าไม่เกินไปเราก็ไม่ทำหรอก
ก็
ครับ
ก็ต้องดีแล้วล่ะเราได้คุยกันแต่วัน
ครับ ครับ
กลางคืนวันที่แปดเนาะเราจะได้คุยกันกับพรรคพวกเราด้วย
เก้า
กลางคืนวันที่แปดหรือเปล่าก่อนก่อนยื่นเนี่ยเราคุยกันก่อนไหม
นัดเออ พี่ว่าจะไป
เออ ก็ได้เดี๋ยวผมนัดนัดวันที่แปดตอนคืนก็ได้
อ่านะวันที่แปดดีกว่า
เออคุยกันก่อนเพื่อที่จะได้นั่น
ใช่
คือวันที่เก้านี่เป็นวันที่เราทำภารกิจเสร็จ
โอเค
อืม
มันก็อาจจะเป็นการรีแลกซ์มากกว่าเนาะ
ครับวันที่เก้าเราก็รีแลกซ์ปาร์ตี้กันที่บ้านหรือว่าอะไรกันที่บ้าน
ครับผม
ก็มีสระว่ายน้ำด้วยให้ทนายชัยเอาชุดบิกินี่ไปด้วยนะครับ
สาธุ
เอากางเกงขาสั้นไปนำบ่
แล้ววันนี้พูดให้หลังบ้านอยากไปด้วยไม่เอาแล้วไม่ไปครับ
โดนโดน
<laughs>
ไม่มีคนไม่มีคนเลี้ยงวัวเอ้ยเลี้ยง
สกัดไปแล้ วมีคนเลี้ยง
เออ
เลี้ยงเลี้ยงหมาน้อยนะ
น้องหมา
อดไปแล
ก็ไป
เสีย
้ว
ก็ไป
ใจมากค่ะแต่ว่าจะฝากใจไปนะคะ
เสียใจไหม
เป็น
เออ
เพราะว่ามันมันเป็นภารกิจของทนายนะ
กำลังใจให้
ครับ
ทนายเราก็เลยจะตามไปตามเซตเลยเยอะนะแล้วก็
อืม รวมพลทนายแน่นอนครับที่เยอะ
รวมพลทนายเลยนะ
รวมพลคนรักลุงที่จริงในกลุ่มเนี่ยนะคะนุงมี
คนทนาย
เอฟ ซี นะนุงเป็นเป็นใหม่ๆนะเขาจะมีเป็นเนติบัณฑิต
ครับ
ก็มีนะ
ก็มีอยู่
เออก็มี
เยอะนะ
มี
นะอ่า
เป็นนักกฎหมายเนี่ยนุงก็เลยว่าสักวันหนึ่งนะเราจะรวม
มีมี มีเยอะครับพวกด็อกตงด็อกเตอร์ก็มี
พวกนักกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเรานัดกันวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นทำภารกิจบางอย่างก็อาจจะใช้นักกฎหมายเป็นหลักเนาะ
อืม
ใช่
ก็นอกนั้นก็เราก็
อืม
บางทีเราเป็นนักกฎหมาย
พบปะสังสรรค์กันในฐานะที่คนที่ไม่อาจได้เห็นหน้ากันเหมือนแอด
ใช่ คน
ครับ
สอดแอด
ใช่ใช่ใช่
แอดสอดแอดสุเทพอย่างนี้
สุเทพ เมื่อเช้าก็ได้คุยสุเทพแล้วสุเทพบอกว่าเดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่มา
อืมโอเค
มามาพบทนายอุทัย
ห่วยเงินหลายปานนั้น <laughs> นั่งแท็กซี่มาเดี๋ยวนี้
เอามันมาง่ายเด้เนาะ
<laughs> เออ มันง่ายดิ
อ้าวยังไม่ได้ออกรถบ่
หน้าที่มันง่าย